สวัสดีครับ นี่คือ insight News สรุปข่าวประจำวัน โคตรรวย คาดการทรัพย์สินบัวขาวมีมหาศาลขนาดนี้ บัวขาวขึ้นแท่นนักกีฬารวยอันดับ 34 ของโลก คาดมีทรัพย์สินรวมเกือบ 500 ล้านบาท เพจท็อปมวยไทยบ็อกซิ่งโพสต์ข้อมูลระบุว่าที่สุดของนักมวยไทย บัวขาวบัญชาเมฆคือนักมวยไทยที่รวยสุดๆ และถูกจัดว่าเป็นนักกีฬาที่รวยที่สุด เป็นอันดับที่ 34 ของโลก โดยคาดว่ามีทรัพย์สินอยู่ที่ประมาณ 14 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว 489,720,000 บาท คนรุ่นใหม่ๆอาจจะทันเห็นในตอนที่พี่บัวขาวมีชื่อเสียงอยู่แล้ว ดังอยู่แล้ว แต่เมื่อก่อนเขาก็เหมือนนักมวยคนอื่นๆทั่วไป เพราะความจนทำให้เลือกอาชีพนี้ แต่สิ่งสำคัญนอกจากฝีมือที่ทำให้เขามีวันนี้ ก็คือความขยัน ความอดทน และเส้นทางที่เขาเลือกไปโกอินเตอร์ต่างประเทศ มันคือจุดเปลี่ยนของชีวิต ทำให้เขามีชื่อเสียงระดับโลก สามารถยืนระยะได้เป็น10 ปี ถ้านับตั้งแต่ไฟแรกที่ก้าวขึ้นสู่สังเวียน จนถึงปัจจุบัน เขาใช้เวลาถึง 30 กว่าปี กว่าจะมีวันนี้ได้ พกถุงยางเพราะหน้าตาดี เมียแฉสมรัก วีรกรรมเจ้าชู้ทำพิษในครอบครัว โลกออนไลน์แห่ขุดเรื่องราวของเมียสมรักคำสิงห์ที่ออกมาแฉวีรกรรมสามีที่เจ้าชู้ทำพิษในครอบครัวมีปัญหาตามมามากมาย งานนี้หลายคนมอบกำลังใจให้ภรรยารัวๆ ร้อนแรงไม่มีพักเลยทีเดียวสำหรับเรื่องราวกรณีสาวอายุ 17 ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ที่โผล่เข้าแจ้งความเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองขอนแก่น เพื่อร้องทุกข์กล่าวโทษกล่าวหาอดีตนักมวยชื่อดังลวนลามกระทำอนาจารเหตุเกิดภายในห้องพักในโรงแรมแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลนครขอนแก่น ต่อมานักแสดงและอดีตนักมวยคนดังบาสสมรักคำสิงห์ได้ออกมาเผยถึงเรื่องนี้โดยปฏิเสธเรื่องการข่มขืนพร้อมบอกว่าไม่ได้โกหกแต่ไม่ได้ทำอะไรเด็กจริงๆตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดในโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปในอดีตในรายการเก้งกวางบางชะนีเมื่อ 6 ปีที่แล้วที่สมรักพาภรรยาไปออกรายการพร้อมพูดถึงความรักโดยมีบางช่วงบางตอนกล่าวว่าช่วงได้เหรียญมาใหม่ๆมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วเรายังคิดในใจว่าขนาดหาหน้าตาแบบนี้ยังจะมีคนเข้ามาอีกหรอ บางทีก็มีคนโทรมาแสดงตัวเราก็เลยถามเขาลามมาถึงเมียแล้วจะเอายังไงซึ่งเขาก็บอกว่าลุกลามแล้วหรอเขาก็ไปจัดการจากนั้นสมรักก็ตอบว่าก็เพราะผมหน้าตาดี อ้อยเล่าให้ฟังอีกว่ามันมีแบบว่ากลับมาจากต่างจังหวัดมีแบบถุงยางอนามัยอยู่ในกระเป๋าเสื้อผ้าเราจับได้ก็เขวี้ยงใส่หน้าเลยเราบอกโรงแรมไม่มีขยะหรือไงทำไมไม่ทิ้งที่โรงแรมจากนั้นสมรักก็ตอบกลับอีกว่าพกถุงยางไม่ดีหรอหรือจะไม่ให้ใส่งานนี้ทำเอาหลายคนไหลแรงพากันแชร์คลิปนี้หนักมากในโลกออนไลน์พร้อมต่อว่าวีรกรรมแรงของสมรักแบบดุเดือด ไฮโซนิกยกงานวัดเซอร์ไพรส์วันเกิดเกรซกาญจน์เกล้าเพื่อนทึ่งถึงขั้นโพสต์กูรักผัวมึง ปี 2565 เกรซกาญจน์เกล้าด้วยเสียงเกล้าโดนแกงหม้อใหญ่ในวันเกิดด้วยการที่ไฮโซนิกหวานใจลวงจ้างเจ้าตัวไปออกงานก่อนเฉลยความจริงซึ่งทำเอาสาวเกรซประทับใจสุดๆแต่ปีนี้ต้องบอกว่า create กว่าปีก่อนไปมากเพราะหนุ่มนิกบอกเกรซว่าปีนี้ไม่มีเซอร์ไพรส์ทำให้สาวเกรซบอกว่าถ้าเซอร์ไพรส์เป็นหมานะสุดท้ายรู้ความจริงถึงขั้นกรี๊ดแตกเพราะไฮโซนิกแอบเซอร์ไพรส์ให้ชนิดเล่นใหญ่กว่าเดิมด้วยการจัดงานวันเกิดธีมงานวัดยกชิงช้าสวรรค์ม้าหมุนสาวน้อยตกน้ำไฮโซนิกเป็นสาวตกน้ำเองมาอยู่ในงานเต็มตรีมส่วนชุดที่ไม่ได้เตรียมล่วงหน้าก็ไม่ต้องตกใจเพราะจัดห้องเปลี่ยนเสื้อผ้ารวมทั้งเตรียมเสื้อผ้าให้พร้อมเลยทีเดียว ด้านเกรซก็ตื่นเต้นเดินกรีดกรีดตลอดถามอยู่ทำให้หรอเล่นใหญ่มากจัดงานวัดไปเลยเก่งมากเล่นใหญ่อีกแล้วกูยอมกูงงมากมีห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าให้อีกขณะที่เพื่อนๆพากันแซวว่าปีหน้าปิดราชมังสวนน้ำเลยไหมโดยเกรซก็ได้เผยความในใจว่าทุกปีไม่ค่อยให้ของกันเขาบอกว่าเขาไม่มีความทรงจำอยากทำอะไรให้เราประทับใจด้านเพื่อนๆที่ไปร่วม birthday สาวเกรซก็ทึ่งอยู่ไม่น้อยกับการเซอร์ไพรส์ในครั้งนี้มีการโพสต์แซวว่ากูรักผัวมึงพูดได้แค่นี้เห็นแล้วบอกได้คำเดียวว่า create กว่านี้ไม่มีอีกแล้วจ้า Blackpink เกิร์ลกรุ๊ปวงแรกมียอด stream บน Spotify ถึง 3,000 ล้านภายใน 1 ปี Blackpink เกิร์ลกรุ๊ปวงแรกของวงการ K-POP ที่มียอด stream เพลงบนแพลตฟอร์ม Spotify มากถึง 3,000 ล้าน stream ภายในเวลา 1 ปี แม้ในปี 2023 นี้ วงเกิร์ลกรุ๊ประดับโลกอย่าง Blackpink จะไม่ได้ออกอัลบั้มกลุ่ม แต่พวกเธอก็ยังคงทรงอิทธิพล มีกระแสความปังต่อเนื่อง เห็นได้จากล่าสุดสี่สาว Blackpink อย่างลิซ่า เจนนี่ โรเซ่ และจีซู ได้สร้างตำนานบทใหม่ให้วงการ K-POP ด้วยการเป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกที่มียอด stream บนแพลตฟอร์มเพลงชั้นนำของโลกอย่าง Spotify มากถึง 3,000 ล้าน stream ภายในเวลา 1 ปี ซึ่งความสำเร็จครั้งนี้มาโดยไม่มีการ comeback หรือโปรโมทครั้งใหญ่ของวงตามปกติ ยิ่งตอกย้ำความนิยมและอิทธิพลที่ยั่งยืนของ Blackpink ในโลกดนตรี สำหรับสาวๆวง blackpink ได้ต่อสัญญาสำหรับทำกิจกรรมกลุ่มกับค่าย YG Entertainment เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากสิ้นสุดสัญญาไปเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งทันทีที่สาวๆตัดสินใจต่อสัญญาแบบกลุ่มไปนั้นทำให้ราคาหุ้นของบริษัทพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ความสำเร็จและความยิ่งใหญ่ของ blackpink ไม่เพียงแค่ส่งอิทธิพลในวงการเพลง K-POP เท่านั้น แต่ยังได้รับการพิสูจน์แล้วว่า พวกเธอสร้างประโยชน์ทางการเงินสำหรับค่ายเพลงของพวกเธออีกด้วย ต้นหอมงัดรูปเด็ดยืนบีบเต้าอวดแซบกลางหิมะ อวยพรวันเกิดดาด้าเห็นแล้วซีด เป็นคู่ดีเจและพิธีกรฝีปากกล้าสำหรับดีเจต้นหอมสกุลตลาเทียนไพโรจน์กับดีเจดาดาวรินดาดำรงผล ที่ล่าสุดในวาระคล้ายวันเกิดครบรอบ 43 ปีของดีเจดาดาเมื่อวันที่ 11 ธันวาคมที่ผ่านมา ต้นหอมเลยขอจัดหนักจัดเต็ม งัดทั้งรูปและคลิปเด็ดมาอวยพรวันเกิดเพื่อนรัก งานนี้ต้องทำเอาสูดปากกันทั่วหน้า เมื่อได้เห็นภาพยืนกลางหิมะ ในชุดทูพีซบีบเต้าทะลัก ที่ทำเอาตะลึงกับความแซ่บซ่อนรูปของดีเจต้นหอม งานนี้ขโมยซีนเจ้าของวันเกิดเต็มๆ ก่อนจะเขียนแคปชั่นอวยพรวันเกิด ทั้งขำทั้งซึ้งว่า Happy Birthday นะอีดา ด้าเป็นทุกอย่างให้หอม เป็นทั้งเพื่อนที่ปรึกษา สมองและตู้ ATM เราคุยกันได้ทุกเรื่องยกเว้นค่าตัวการทำงาน เพราะถ้ามันรู้มันจะตัดราคาเรา ซึ่งมันก็ทำมาตลอด เหลี่ยมทุกดอกละบอกเพื่อนกัน ฮ่าฮ่าฮ่าแต่เราไม่เคยโกรธกันหรือทะเลาะหรืออิจฉากันเรื่องนี้ เพราะแก๊งเราคือแก๊งสมองกลวง เราไม่เคยทะเลาะกัน ทั้งที่เรากัดกันยังกะหมาบ้า หอมชอบด้าตรงนี้มันเป็นคนไม่ถือสาหอม เพราะต่างคนต่างรู้ว่า เนื้อแท้เราในจิตใจเราคือแอปทักษะอ่อน งามดั่งนางฟ้า ฮ่าฮ่าฮ่าแฮชแท็กกูขอให้มึงมีความสุขมีงานเยอะๆ จะแย่งงานกูแค่ไหนก็ทำไป มึงจะได้รวยๆ เอาเงินมาให้กูยืมอีก ฮ่าฮ่าฮ่าแฮชแท็กสั้นๆรักนะ อีพี่แวว @dj ดาดาแฮชแท็กรบกวนไม่ซูมนม ซูมเซลลูไลท์นะคะ นักร้องสาวเล่านาทีลูกมาบอกเป็น LGBTQ ตอนแรกสามีทำใจไม่ได้ นักร้องสาวตั๊กสิริพรที่วันนี้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการ Woody Interview เปิดปมในใจถึงเรื่องที่เคยทำผิดกับลูกชายสุดที่รัก เพราะเป็นภาวะซึมเศร้าหลังคลอด ปัจจุบันเป็นครอบครัวที่เข้าใจความรักแบบ LGBTQ คุยกันทุกเรื่อง ปล่อยให้ลูกใช้ชีวิตด้วยตัวเอง ตั๊กสิริพรได้พูดถึงลูกชายหัวแก้วหัวแหวนน้องภู ตอนนี้โตเป็นหนุ่มวัย 21 ปี อยู่มหาวิทยาลัยปีที่ 3 แล้ว กับลูกสามารถคุยกันได้ทุกเรื่อง แม้แต่เรื่องแฟนก็รู้ ซึ่งตอนนี้ยังไม่มี เขายังไม่เจอที่ถูกใจ ทั้งนี้แม่ตั๊กยังได้ย้อนเล่าไปในช่วงที่เคยทำผิดกับลูกว่า ต้องขอขอบคุณพี่ซูโม่กิ๊กวันหนึ่งแกเห็นพี่มาถ่ายรายการแล้ว พี่ซึมเศร้า หมายถึงว่าทุกคนร่าเริง แล้วพี่เศร้าตลอดเวลา แกเลยเรียกพี่มาคุย แล้ววันนั้นมันเลยเป็นการคุยเหมือนเปิดอก พี่ก็ไม่ได้คุยกับใคร เพราะพี่ก็ไม่รู้ว่าจะคุยกับใคร ปัญหาตรงนี้กับผัวก็คุยไม่ได้ คุยกับแม่ก็ไม่ได้เพราะแม่อยู่พิษณุโลก ไม่มีคนที่ปรึกษาตรงนี้ เหมือนแกมาทลายตรงนี้ให้ ตัดสินใจพูดกับแกแบบเปิดอก เลยน้ำตานี่ไหลพราก พี่เล่าให้แกฟังหมดเลย หนูเป็นอย่างนี้ หนูเลี้ยงลูกอย่างนี้อย่างนี้ ทำไมหนูทำอย่างนี้อย่างนี้ ตอนนี้น้องภูเขา10 ขวบแล้ว หนูยังอาบน้ำให้ลูกอยู่เลย พี่กิ๊กนั่งสอนเลยมึงทำแบบนี้ไม่ได้ มึงรังแกลูกอยู่ แล้วแกก็สอนมึงต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ เหมือนแกมาเอาภาระทุกอย่างออกจากพี่หมดเลย พี่โล่งที่ผ่านมามันเป็นอย่างนี้หรอเนี่ย10 ปีเราทำแบบนี้กับลูก แล้ววันนั้นคุยกับพี่กิ๊กเสร็จ พี่กลับไปปฏิบัติเลย ปกติพี่จะรีบกลับบ้านไปอาบน้ำให้ลูกทุกคนห้ามอาบ วันนั้นกลับไปบ้านบอกลูกว่าภูอาบน้ำเองนะลูก เขาก็เข้าไปอาบน้ำเอง แต่ตอนที่เขาอาบน้ำเองพี่แอบไปฟังพูดแล้ว น้ำตาจะไหล เขาอาบเองครั้งแรกในชีวิต เขาอาบไปแล้วเขาร้องเพลงไป แสดงว่าที่ผ่านมา10 ปี เขาทรมานมาก พี่ยืนน้ำตาไหลเลยรู้เลยว่า ที่ทำกับลูกมาเป็น10 ปี เขาอาบน้ำเองมีความสุข แต่พี่ก็ขอโทษลูกนะ พี่เรียกลูกมาแล้วก็ขอโทษเขากับสิ่งที่แม่ทำแม่ผิดไปแล้ว พี่คุยกับเขาทุกเรื่องเลยนะ เราไม่มีความลับกัน บ้านนี้เลี้ยงลูกเหมือนเพื่อน แชร์ทุกเรื่อง จนวันหนึ่งเขาเดินมาพูดกับเรา ซึ่งพี่ก็คิดไม่ถึงเนอะ ลูกเดินมาบอกว่า แม่ผมไม่มั่นใจว่าชอบผู้หญิงหรือผู้ชาย เขาเดินมาพูดเองนะ แต่เชื่อไหมมันเป็นคำพูดที่พี่โคตรมีความสุขเลย เพราะพี่รู้สึกว่าลูกไม่มีความลับกับเรา และเราก็ไม่กดดันแล้ว ตอนแรกพี่นุ้ยก็อาจจะทำใจไม่ได้อยู่นิดหนึ่ง ด้วยความที่เขาเป็นผู้ชาย แต่เราก็คุยกันว่าพ่อเดี๋ยวนี้โลกมันไม่เหมือนสมัยเราแล้วนะ โลกมันไปเร็วมาก ความรักไม่มีการที่จะมาแบ่งอะไรแล้ว ความรักก็คือความรัก ทั้งบ้านพี่เลยนะ ทั้งแม่น้องสาวพี่ เราคุยกันเปิดอกในครอบครัว แล้วก็คุยกับลูกว่า ภูลูกจะเป็นอะไรก็ได้ แต่แม่ขออย่างเดียวได้ไหมลูก ลูกอย่าเป็นภาระให้สังคม อย่าเป็นภาระพ่อแม่ ขอแค่ลูกเป็นคนดี แม่ขอแค่นี้ อาจจะไม่ต้องมาเลี้ยงดูพ่อแม่ก็ได้ เราดูแลตัวเองกันได้ แต่ภูต้องห้ามมาเป็นภาระพ่อแม่นะ เคยเห็นไหม คนที่โตมาจนหมาเลียตูดไม่ถึง ทุกวันนี้ยังขอเงินพ่อแม่อยู่เลย อย่างนั้นไม่เอานะ อยากจะเรียนอะไร อยากจะทำงานอะไรตามใจภูเลย ไปมีชีวิตของภู เพราะชีวิตคือชีวิตภู แม่ให้กำเนิดจริง แต่ไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิต เราก็แนะนำเขาอยู่ห่างๆ อย่างห่วงๆ 21 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหก โฉมหน้าผู้ชนะเกมกำจัดจุดอ่อนในปี 2545 ปัจจุบันเขาคือนักร้องคนนี้ เชื่อว่าเพลงนี้ร้องขึ้นมาได้เกือบค่อนประเทศสำหรับเพลงฮิตคนใจง่ายของนักร้องหนุ่มไอซ์ศรัณยูวินัยพานิชที่ทำให้ดังพลุแตกมีชื่อเสียงจนถึงทุกวันนี้ วันนี้เราจะพาไปย้อนวันวานของไอซ์ศรัณยูกัน เป็นภาพที่เจ้าตัวเป็นนิสิตปีหนึ่งศิลปกรรมศาสตร์ มสว และยังเป็นผู้ชนะเกมกำจัดจุดอ่อนเมื่อปี 2545 อีกด้วย ภาพนี้หนุ่มไอซ์ยังบอกด้วยว่า เพื่อนไปเล่นเกมได้ค่าเทอมพอเรียนจบ 4 ปีเลยทีเดียว แถมเป็นช่วง cast งานโฆษณา 100 ตัวได้ 1 ตัว เพื่อนพาไป cast รายการได้เฉยเลยครับ ก่อนประกวดร้องเพลงความทรงจำที่งดงาม ลิซ่า blackpink กลับไทยเซอร์ไพรส์มาก เตรียมค่าร่วมงานอีเวนต์ใหญ่ ลิซ่า blackpink เดินทางกลับไทยล่าสุด จัดเตรียมแฟชั่นสนามบินในชุดเซรีน แฟนๆคาดมีงานอีเวนต์ใหญ่แน่นอน ทำเอาชาวบลิงค์ไทยออกอาการตื่นเต้นกันแบบสุดๆ ภายหลังจากที่โลกออนไลน์ได้มีการแห่แชร์ภาพของลิซ่า blackpink หรือลลิสามโนบาล ปรากฏตัวอยู่ที่สนามบินอินชอนประเทศเกาหลีใต้ ขณะกำลังเดินทางกลับมายังประเทศไทย พร้อมจัดเตรียมเสื้อผ้าหน้าผมสุดเท่ทำเอาแฟนคลับหลายคนถึงกับใจละลายกันเลยทีเดียว ภาพลิซ่ามาไทยกลายเป็นที่พูดถึงกันอย่างหนักบนแพลตฟอร์ม X Twitter ว่าการเดินทางมายังประเทศบ้านเกิดของเธอในครั้งนี้ เจ้าตัวมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ หรือกำลังจะมีอีเวนท์ที่ไทยกันแน่ เนื่องจากแบรนด์แฟชั่นชื่อดังจากปารีสอย่างเซรินกำลังจะเปิดตัว store แห่งใหม่ หรือช็อปเซรินที่ศูนย์การค้าสยามพารากอน ซึ่งเป็นไปได้ว่าลิซ่าในฐานะ GBA Global Brand Ambassador ของแบรนด์ดังกล่าว จะถูกเชิญมาร่วมงานอีเวนต์เปิดตัวในครั้งนี้ก็เป็นได้ สำหรับสาเหตุที่ทำให้หลายฝ่ายคาดการณ์ในลักษณะนี้อาจเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ทางเซรินได้นำภาพของลิซ่ามาใช้โปรโมทระหว่างรอเปิดตัวช็อปแห่งใหม่ที่สยามพารากอนและประเทศไทยก็คือบ้านเกิดของเธอ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกหากทางแบรนด์เซรีนจะร่อนการ์ดเชิญเจ้าตัวมาร่วมงานในฐานะ GBA พ่วงตำแหน่งเจ้าบ้าน ซึ่งก็ต้องตามลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นไปอย่างที่หลายคนคาดการณ์หรือไม่ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ